เรามารับชมกิจกรรมซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่าง บ้านสันติสุขหมู่ สิบ ตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ได้รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากพี่น้องบ้านสันติสุขหมู่ สิบ เรื่องไฟฟ้าส่องสว่างชำรุดหลายจุดภายในหมู่บ้าน หลังจากทราบเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ดังกล่าว ท่านดรคุณากรอักษรพรหมราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ก็ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ลงพื้นที่ซ่อมแซม ลงพื้นที่ซ่อมแซมไฟฟ้า ลงพื้นที่ซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่าง ให้กลับมาใช้งานได้ปกติทันที เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับคนในชุมชน และผู้ที่ใช้รถใช้ถนน สัญจรผ่านไปมาในช่วงเวลากลางคืนได้เดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้น ขณะนี้ปัญหาดังกล่าวก็ได้ถูกบรรเทาความเดือดร้อนแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ